แนะนำตัวเองเหมือนกันอันตีในทีวี
สวัสดีครับ ผมธีรพันธ์มายา ก็จะก็จะขอนำเสนอบทเพลง เล่าสู่รับฟังของท่านอาจารย์สราคุณวุฒิครับ
เห็นแล้วครับเห็นแล้ว ร้องไปเลยนะไม่ต้องไม่ต้องพูด
นั่งเบิ่งเทียนชัย ที่จุดไว้หน้ารูปในหลวง หลานน้อยมาทวงว่าเป็นหยังลุงจึงร้องไห้ เช็ดน้ำตาบ่ทัน จากสิบอกหลานว่าจังใด ตั้งแต่ในหลวงจากไป หัวใจก็จุกน้ำตา ชาตินี้เกิดมาก็ท่องคำว่าทรงพระเจริญ แม่พ่อพระเอิญพระเจ้าอยู่หัวกราบไหว้เด้อลา คนไทยทั้งแผ่นดินนี้ บารมีในหลวงรักษา กอดหลานเบิ่งรูปข้างฟ้าบ่ฮู้น้ำตาเพลอมาตอนไหน สิบอกฮักจังใด บอกรักอย่างไรให้พ่อได้ยิน เสียงร้องไห้ของคนบนดิน ได้ยินถึงฟ้าหรือไม่ สิทำความดีรักษามาคีที่พ่อสอนไว้ เป็นวิธีบอกรักส่งไปถวายบุญให้พ่อบนสวรรค์ เล่าสู่หลานฟังบอกรักดังๆด้วยการทำดี รักพ่อแบบนี้ช่วยดึงใจพาไทยข้ามผ่าน ที่ในหลวงท่านทรงห่วงใย คืออยากให้คนไทยรักกัน หากเรารักพระองค์ท่านก็ต้องช่วยกันตามรอยความดี หากเรารักพระองค์ท่านก็ต้องช่วยกัน รักษามัคคี ครับผมขอบคุณครับ
โอ้ดีมาก สุดเพลงหมดเลยนี่